เกษตรจงส่งความรู้
จะฟื้นข้าวหลังน้ำท่วมได้อย่างไร ทำอะไรก่อนหลังน้ำลด เรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญ ฤดูกาลน้ำหลากหรือช่วงฝนชุก น้ำท่วมข้าว มิดยอดมั่ง ไม่มิดยอดมั่ง แต่หลังจากน้ำลดเราจะฟื้นฟูลักษณะอาการของข้าวที่โดนน้ำท่วมได้อย่างไร สวัสดีครับ ในฤดูน้ำหลากหรือในฤดูฝนที่มีฝนตกชุกชุม โดยเฉพาะในปีนี้ ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสาน ในกรณีที่ข้าวถูกน้ำท่วม นาที่ถูกน้ำท่วมไม่เกิน 7-10 วัน โอกาสที่ข้าวจะฟื้นตัวกลับมาสู่สภาพปกติ แต่ถ้าในพื้นที่นาที่น้ำท่วม ตั้งแต่ 10 วันขึ้นไป โอกาสที่ต้นข้าวจะฟื้นสู่สภาพปกติ อาจจะมีน้อยหน่อย การฟื้นฟูข้าวหลังน้ำท่วม 1. ในกรณีพื้นที่นาเป็นที่รุ่มมีน้ำท่วมตั้งแต่ 10 วันขึ้นไป ก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้าง ข้าวอาจจะฟื้นตัวช้าหรือฟื้นตัวน้อย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชม ลงมือทำใหม่หรือหว่านข้าวใหม่ แต่ต้องเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสม เพราะหลังจากฤดูฝนหรือน้ำหลากไปแล้ว ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวเข้ามาทดแทนฤดูฝน ช่วงประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายน ต้องเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้มีความคงทนต่อความหนาวเย็นของอากาศ โดยเฉพาะเราต้องเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้น ไม่เกิน 110 วัน เพราะถ้าเราทำช่วงนี้จะต้องไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนมกราคมกุมภาให้เลือกใช้พันธุ์ข้าวทนหนาวเช่น กข85 กข39 กข57 ซึ่งเป็นข้าวทนหนาวที่อุณหภูมิต่ำสุดถึง 14 องศาเซลเซียส กข31 หรือปทุมธานี 80 พันธุ์นี้ซึ่งสามารถใช้หว่านได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมของทุกปีได้อย่างสบาย กข49 ซึ่งเป็นพันธุ์ที่สามารถทนหนาวในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ 2. ในกรณีที่น้ำท่วมข้าวไม่เกิน 10 วัน คืออยู่ในช่วงประมาณ 5 วันถึง 7 วัน ควรปฏิบัติการฟื้นฟูข้าว ดังนี้หลังจากน้ำลด 3-4 วัน ยังไม่ต้องรีบร้อนทำอะไรนะครับ เพราะช่วงนี้ข้าวจะยังมีความอ่อนแออยู่ จะชะงัก การเจริญเติบโตทั้งระบบรากและระบบใบ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องปล่อยน้ำให้แห้งดินแห้งมีสภาพ เป็นปกติก่อนสัก 3-4 วัน โดยปกติแล้วในระยะนี้หลังจากน้ำแห้ง 3-4 วันเนี่ยต้นข้าวก็จะค่อยฟื้นตัวกลับมาเป็นสีเขียว เป็นปกติได้ดังเดิมอีกครั้งหนึ่ง และข้าวก็จะเริ่มชูรวง ชูคอรวงกลับมาแข็งใหม่ โดยเฉพาะ ในกรณีนี้อย่าเพิ่งรีบร้อน ให้ปุ๋ยข้าว ปุ๋ยยูเรียซึ่งเป็นปุ๋ย เชิงเดี่ยว ยูเรียก็จะไปกระตุ้นให้ต้นข้าวสร้างใบใหม่ จะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอ เฝือใบ นั่นก็เป็นแหล่งที่มาของ แมลงหนอนห่อใบข้าวและก็โรค ใบขาว 2. หลังจากน้ำลด 4-5 วัน ถ้าข้าวยังไม่ฟื้นเขียว ขึ้นมาใหม่ ยังคงเหลืองอยู่เหมือนเดิม ให้ใส่ปุ๋ย กระตุ้นระบบรากให้เกิดรากใหม่ แล้วข้าวก็จะสร้างใบใหม่ การใส่ปุ๋ยในระยะเริ่มต้น ควรใส่แบบเพลาๆ ครับอย่าใส่มากให้ใส่ประมาณสัก 5-10 กิโลกรัมต่อไร่ แต่เมื่อใส่ไปแล้ว ข้าวยัง ไม่ฟื้นตัวทั้งหมด หรือมีเขียวเป็นหย่อมๆและยังเหลืองอยู่เป็นหย่อมๆให้เราลงไปสังเกตว่าลักษณะพื้นที่ดินในนาของเรานั้น มีน้ำขังอยู่อีกหรือเปล่า เนื่องจาก ในระยะแรกที่เราเตรียมดินนั้น อาจจะปรับดินไม่สม่ำเสมอ อาจจะเป็นแอ่งทำให้น้ำขังอยู่ได้ แล้วเราก็จะต้องจัดการ ทำทางระบายน้ำให้น้ำแห้งโดยเร็วที่สุด และในแอ่งที่เรา เข้าไปสังเกตดูนั้นต้นข้าวที่เหลืองๆนั้น ก็อย่าลืมนะครับ สังเกตดูโคนต้นของต้นข้าวด้วยว่ามีแมลงศัตรูข้าว มารบกวน อยู่บ้างหรือเปล่า ถ้าพบเจอก็ให้รีบทำการป้องกันกำจัดเป็นที่ๆหรือเป็นจุดๆไป ข้อสังเกต 1. ต้นข้าวที่ถูกน้ำท่วม ในระยะกำลังเจริญเติบโตหรืออยู่ในระยะกล้าจนถึงระยะแตกกอ หรือ อยู่ในช่วงข้าวอายุประมาณ 2 เดือนแรก ในช่วงนี้ข้าวก็จะได้รับผลกระทบกระเทือนน้อย หลังจากน้ำ ลดลงแล้วข้าวก็จะเร่งการเจริญเติบโตขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ข้าวจะสร้างรากใหม่ สร้างใบใหม่ มีโอกาส แตกกอได้อีก เหมือน เราทำนาอยู่ในช่วงปกติ 2. แต่ถ้าน้ำท่วมข้าวตั้งแต่ 10 วันขึ้นไป ข้าวอยู่ในระยะตั้งท้องถึงออกรวง ข้าวจะมี ผลกระทบอย่างมาก ในระยะนี้ครับ การฟื้นตัวอาจจะทำได้น้อยกว่า ในระยะแรกๆ เหตุการณ์ดังกล่าวส่วนมากแล้วจะเข้าใจว่าต้นข้าวที่เหลืองเกิดจาก ของน้ำที่ท่วม จึงมัก จะเร่งการฟื้นฟู โดยการให้ปุ๋ย แต่ความเป็นจริง คิดดูนะครับ สภาพธรรมชาติ หลังจากที่น้ำลดลงไปแล้ว ข้าวยังอ่อนแออยู่ ระบบราก ระบบใบ ยังไม่ทำงานปกติ ต้องปล่อยเว้นระยะสัก 3-4 วัน ให้น้ำแห้ง ดินอยู่ในสภาพปกติแล้ว ต้นข้าวได้รับแสงแดด ส่องถึงพื้นดิน ก็จะเริ่มสร้างรากใหม่ ขึ้นมาเพื่อเร่งการเจริญเติบโต ส่งผลไปถึงการเกิดใบใหม่ แต่ถ้าเราเร่งใส่ปุ๋ยในช่วง น้ำแห้งฉับพลันทันทีเลย ปุ๋ยยูเรียก็จะไปเร่งการเจริญเติบโตของรากได้อย่างผิดปกติ ซึ่ง ในระยะนั้นรากข้าวยังไม่พร้อมที่จะรับปุ๋ยครับ มันอาจจะเป็นการเร่งให้รากเน่าเพิ่มขึ้น จึงจะเป็นผลลบมากกว่าผลดี การใส่ปุ๋ยกระตุ้นการฟื้นฟูในระยะแรกๆ ก็อย่าไป ใส่มากนะครับ ให้ใส่แบบพลาวๆประมาณสัก 5-10 กิโลกรัมต่อไร่ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นอีก ประมาณสัก 7-10 วัน ก็ให้ เราเร่งใส่ปุ๋ยในอัตรา ปกติ ตามคำแนะนำมากจะน้อยก็แล้วแต่คุณสมบัติของดินสามารถใส่ได้เลย การฟื้นฟูข้าว ให้กลับมาสู่สภาวะปกติ 1. ข้าวที่อยู่ในระยะแตกกอถึง ตั้งท้อง หลังจากน้ำลดสู่สภาวะปกติ ในนาที่สามารถควบคุมระดับน้ำได้ ก็ให้ควบคุมระดับน้ำอยู่ใน ช่วง 5-10 เซนติเมตร แล้วหลังจากนั้น 5-7 วัน ก็สามารถใส่ปุ๋ย ตามคำแนะนำให้เป็นปกติได้ 3. ต้นข้าวที่อยู่ในช่วงระยะการเจริญเติบโตแต่ยังไม่ถึงอายุ 50-60 วัน ซึ่งเป็นช่วงกำเนิดช่อดอก ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ให้ใส่ปุ๋ย ยูเรียเพิ่มเพื่อเป็นการกระตุ้น อีกประมาณ 20 กิโลกรัมต่อไร่ แต่ถ้าเป็นข้าว ไวต่อช่วงแสง หรือเป็นข้าวนาปีก็ให้ใส่ปุ๋ยยูเรียเพิ่มอีก ในอัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่ ในช่วงนี้ครับซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวกำลังกำเนิดช่อดอก หรือ ถึงระยะตั้งท้องนั่น 2. การฟื้นฟูข้าวในระยะออกรวงให้เร่งระบายน้ำออกจากนา และที่สำคัญคือไม่ควรใส่ปุ๋ยเพราะจะทำให้ข้าว ซึ่งอ่อนแออยู่แล้วยิ่ง อ่อนแอลงไปอีกต้นข้าวก็จะล้มง่ายในช่วงนี้ควรเฝ้าระวังเรื่องโรคและแมลงให้ดีหรือกรณีที่จำเป็น เราควรฉีดพ่น สารป้องกันกำจัดเชื้อรา ซึ่งเป็นเชื้อสาเหตุที่จะก่อให้เกิดโรคกับต้นข้าว ในระยะหลังน้ำลด เนื่องจาก เชื้อสาเหตุหรือเชื้อรา สามารถปนเปื้อนมากับน้ำ ที่ท่วมข้าวเราได้ก็จะทำให้ต้นข้าวเราเกิดโรคได้ง่ายๆสรุป หลังจากน้ำลดสู่สภาวะปกติแล้วอย่าเพิ่งใจร้อน ด่วนใส่ปุ๋ยหรือฉีดยาต้องรออีกสักระยะหนึ่งประมาณ 3-4 วัน 2. หลังจาก 3-4 วันแล้วให้ใส่ปุ๋ยเพื่อฟื้นฟูต้นข้าวในช่วงแรก ให้ใส่ในอัตราเบาๆหรือหว่านเพลาๆก่อนประมาณ 5-10 กิโลกรัมต่อไร่แล้วหลังจากนั้นอีก 7-10 วัน เราถึงกระทุ้งหรือใส่ปุ๋ยได้ในอัตรา ตามคำแนะนำเป็นปกติได้ 3. ถ้าเป็นไปได้หลังจาก น้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังจากเราหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยเพื่อ เร่งการฟื้นฟูข้าว แล้วควรฉีด พ่น สารป้องกันกำจัดเชื้อราซึ่ง อาจจะเป็นเชื้อสาเหตุ ก่อให้โรค เกิดกับข้าวเราได้สุดท้ายนะครับก็อย่าลืม กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ท่านผู้ชมก็สามารถนำเกร็ด ความรู้หรือเทคนิคต่างๆที่ผมได้กล่าวมานี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้ผลผลิต เหมือนอยู่ในช่วงการทำนาที่เป็นปกติ ได้ ก็คิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ กับท่านผู้ชมที่ประสบปัญหาสภาวะน้ำท่วมข้าว ขอให้ทุกท่านนำเทคนิคตรงนี้ไปใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด ครับประสบแต่ความสำเร็จได้ผลผลิตที่เป็นปกติต่อไป แล้วเราจะได้เตรียมตัวทำในช่วงฤดู นาปรังกันต่อไปอย่างมีความสุข ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ